สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพามาชมดูตัว EVEREST ตัว เทนนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ เห็นแม็กยางเป็นขอบ ยี่สิบ เนี่ย อันนี้ตัวเริ่มต้นตัวเทนครับ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ แต่ตัวนี้เขาแต่งน้อง <coughs> น้องเซลล์นะครับ ในทีมได้แต่งเพิ่มเติมตามที่ต้องลูกค้าต้องการนะครับ ก็คือตัวที่เปลี่ยนเลยเนี่ย ตัวเทนแม็กมันมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้แม็กเนี่ยแม็กแท้ตัวขอบ ยี่สิบ เป็นเป็นแม็กตัวท็อปเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆพวกข้ออะไรต่างๆ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็จะมีมีในส่วนที่เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็เอ่อแรงๆหนักๆเลยก็จะเป็นตัวแม็กเนี่ยนะครับหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ แล้วก็มาจะเป็นชุดชุดกันชน Victor เนี่ยครับ Victor อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้สองชิ้นแล้วนะครับสองชิ้นที่เปลี่ยนหนักๆเลย ชิ้นที่สามก็คือไฟเออไฟเป็นสามขีด คล้ายๆตัวมัดแตงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นวงเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับ กระจังหน้าม้ามัดแตงเนี่ย ก็เป็นสีนะครับ มีไฟด้วย แต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้ที่เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ไฟสามจุดก็เป็นไฟสีขาวนะครับ เนี่ย สีขาวนะครับนี่ครับ กระจังหน้า Victor ส่วนคิ้วล้อจะเป็นสองนิ้วนะครับ มันจะเป็นชุดของเขาอยู่แล้วครับ แต่แค่นี้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเทนนะครับ ตัวหนึ่งสองเก้าเก้า แต่งออกมาครับ แต่งแต่งเยอะพอสมควรเลยครับ ตัวนี้แต่ว่าในส่วนของโปรโมชั่นดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดแต่งก็มาว่ากันจริงๆก็ได้นะครับ อันนี้รีวิวในส่วนของความสวยงามในเรื่องของการแต่งออกมาให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตัวท็อป ไม่ใช่ตัวไทเทเนียมนะครับ แต่เป็นตัวเทน โอเคนะครับ